สวัสดีครับพวกเราทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะขอคุยกับพวกเราถึงเรื่องการสร้างทัศนคติเชิงบวกนะครับ คือในชีวิต การทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวเนี่ย เรื่องทัศนคติหรือเรื่อง attitude เนี่ย เป็นเรื่องที่กำหนด พฤติกรรมของเรา กำหนดแนวทางที่เราจะเดินไปข้างหน้า ถ้าเรามี attitude ในเชิงบวก หรือทัศนคติที่ดี เราก็จะไปทางหนึ่ง แต่ถ้าเรามีทัศนคติที่ลบ เราก็จะเดินไปอีกทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า attitude หรือทัศนคติเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับวิธีคิดและการกระทำหรือพฤติกรรมของเรา ในการทำงานแล้วก็ในการดำเนินชีวิตนะครับ คนเราเนี่ยจะดำเนินชีวิตต่างกัน หรือมีการกระทำพฤติกรรมที่ต่างกันขึ้นอยู่กับทัศนคติ ที่แต่ละคนมีในเรื่องนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นในชีวิตจริงเราจะเห็นได้ว่าคนมีทัศนคติทั้งเชิงลบและเชิงบวก แต่เชิงลบจะมีมากกว่าเชิงบวกนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถสร้างให้คนเรามีทัศนคติที่ถูกต้อง หรือทัศนคติเชิงบวกเนี่ย มันก็จะทำให้เขา มีความสุขในการทำงาน มีอารมณ์ความรู้สึก ที่ดีแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อองค์กร ต่อผู้บังคับบัญชา ต่อลูกน้องนะครับ และต่อคนอื่นๆที่เขาติดต่อด้วย แต่ถ้าเขามีทัศนคติในเชิงลบเนี่ย มันก็จะทำให้เขาเกิดความรู้สึกเบื่อ รู้สึกไม่อยากทำ รู้สึกไม่ทุ่มเท รู้สึกไม่รักองค์กรนะครับ รู้สึกว่าไม่ชอบหัวหน้า คือทัศนคติเนี่ย มันจะมีเกี่ยวข้องกับหลายด้าน นะครับ แล้วก็มีหลายประเภทด้วยกัน เกี่ยวข้องกับความจงรักภักดีที่มีต่อองค์กร เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อลูกน้อง ต่อหน่วยงาน ต่อผู้บังคับบัญชา นะครับ เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึก นะฮะเกี่ยวข้องกับขวัญกำลังใจในการทำงาน นะฮะมันเกี่ยวข้องหลายหลายอย่างนะฮะ คราวนี้ทัศนคติเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร มันมาอย่างไงสาเหตุที่ทำให้เกิดทัศนคติเนี่ยมันมาจากอะไร คำตอบก็คือว่ามันมาจากการรับรู้หรือ perception ถ้าเผื่อว่ามีการรับรู้ในเชิงลบ ก็คืออาจจะได้ข้อมูลผิดเข้าใจผิดหรือฟังมาผิด ฟังข้อมูลที่ผิดแล้วเชื่อตามนั้น แล้วมันเกิดการสะสมเอาไว้ในใจ นานๆ มันจะทำให้เกิดทัศนคติเชิงลบในเรื่องนั้นๆนะครับ ทัศนคติเนี่ยถ้ามันเป็นเชิงลบแล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้มันเป็นเชิงบวก แต่ถ้าเรา รับรู้ในสิ่งที่เป็นเชิงบวกมาตั้งแต่ต้นและเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง นะครับเราก็จะสะสมสิ่งที่ถูกต้องเชิงบวกไว้ในใจ มันก็ทำให้เกิดทัศนคติเชิงบวก ได้นะฮะคราวนี้ถ้าเรามีทัศนคติเชิงบวกเนี่ยมันก็จะทำให้ เราทำงานอย่างมีความสุขนะมี ขวัญกำลังใจที่ดีในการทำงานแล้วก็ทุ่มเท ทำงานอย่างเต็ม 100% ของความสามารถที่เรามีอยู่ มีความผูกพันที่ดีต่อหน่วยงาน ต่อเพื่อนร่วมงานและต่อองค์กรที่เราทำงานอยู่นะครับ คนเราถ้ามีทัศนคติเชิงลบเนี่ยก็จะไม่ทุ่มเท ไม่รักองค์กรนะครับ ไม่ชอบหน่วยงานนี้ไม่อยากทำงานร่วมกับหัวหน้าไม่อยากทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานบางคนหรือลูกน้องอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ คราวนี้เราจะมาดูว่าเราจะ สร้างทัศนคติ ในเชิงบวกเนี่ยให้กับคนที่เข้ามาทำงานในองค์กรของเราได้อย่างไรนะฮะ การเริ่มต้นการสร้างทัศนคติเชิงบวกเนี่ยก็มาจากการ กำหนดปรัชญาขององค์กร ปรัชญาในการดำเนินธุรกิจขององค์กรให้ถูกต้องก่อนครับ เพราะตัวปรัชญาในการดำเนินธุรกิจเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับทัศนคติของพนักงานของคนที่ทำงานในองค์กร หรืออาจจะ ใช้คำว่าวิสัยทัศน์ก็ได้ กำหนดวิสัยทัศน์ ขององค์กรให้มันถูกต้องยกตัวอย่างเช่น องค์กรของเราเป็นองค์กรที่ผลิตอาหารที่มีคุณภาพ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดี ให้กับลูกค้า และในราคาที่ย่อมเยาอย่างนี้เป็นต้นนะ องค์กรเราเป็นองค์กรที่ผลิตอาหารที่ดีมีคุณภาพ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับลูกค้าในราคาที่ย่อมเยา อันนี้เป็นปรัชญาหรือเป็นวิสัยทัศน์ในการดำเนินธุรกิจก็ได้นะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นตัวที่จะสร้างทัศนคติเชิงบวกหรือการรับรู้ perception ตั้งแต่แรกที่เข้ามาทำงาน คราวนี้องค์กรที่มีการกำหนดวิสัยทัศน์หรือกำหนดปรัชญาในการดำเนินธุรกิจให้มันชัดเจนเนี่ยนะฮะ มันก็จะทำให้พนักงานมี perception หรือมีความรู้สึกหรือรับรู้ในสิ่งที่ดีๆที่เป็นเชิงบวก เข้ามาตั้งแต่แรกที่เข้ามาทำงานนะฮะ และอาจจะมีปรัชญาของแผนกหรือของหน่วยงานอีกว่าหน่วยงานเนี้ยตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรมีบทบาทอะไรในองค์กรนะ เราจะทำความสะอาดวัตถุดิบเป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบวัตถุดิบ เราจะตรวจสอบให้วัตถุดิบ ทุกชิ้นที่เข้าสู่กระบวนการผลิตเป็นวัตถุดิบที่มีความสะอาดมีคุณภาพ และมีมาตรฐานอย่างเงี้ย เป็นก็เรียกว่าเป็นปรัชญาของหน่วยงาน ของแผนกตรวจสอบวัตถุดิบอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นบันไดก้าวแรกที่จะสร้างทัศนคติเชิงบวก ให้กับคนที่เข้ามาทำงาน สมัยที่ผมเคยเป็นผู้บริหารอยู่องค์กรหนึ่งแต่ไม่ขอเอ่ยนามนะก็เป็นองค์กรขนาดใหญ่มีชื่อเสียงของ ระดับประเทศเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับธุรกิจค้าปลีก ผมก็เคยสัมภาษณ์คนที่สมัครงานที่เข้ามาสมัครงานในองค์กรผมเนี่ยนะฮะ คำถามผมที่ผมถามบ่อยๆก็คือว่า ทำไมคุณถึงเลือกสมัครงานกับองค์กรของเรา ทำไมคุณมาสมัครงานที่นี่อ่ะ คำตอบที่ผมได้รับจากผู้สมัครส่วนใหญ่ 90% ขึ้นไปนะเขาจะตอบว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่มีความมั่นคง มีชื่อเสียง นะครับเขาอยากได้ประสบการณ์ดีๆจากองค์กรนี้ นะครับแล้วองค์กรนี้เขาเชื่อว่า จะเจริญเติบโตจะก้าวหน้าไปได้อีกนาน เขาก็เลยอยากได้ประสบการณ์อยากได้งานที่มั่นคง อยากได้ความรู้จากองค์กรนี้ อยากมีความก้าวหน้าในการทำงานที่นี่ คำตอบของผมในใจนะผมไม่ได้พูดออกไปนะก็คือว่า สิ่งที่เขากำลังตอบผมเนี่ย เขาคิดถึงองค์กรผมหรือเปล่าหรือเขาคิดถึงตัวเอง คำตอบที่เขาตอบเนี่ยก็คือผมคิดว่าเขาคิดถึงตัวเอง แต่ที่ผมถามเขาว่าทำไมถึง มาสมัครงานกับองค์กรผม ผมอยากให้เขาตอบว่าเขามีความรู้ความสามารถอะไรที่จะมาช่วยองค์กรผมได้อะ คุณจะมาทำอะไรให้ผมได้บ้างในตำแหน่งที่คุณสมัครเนี่ย คุณทำอะไรได้บ้างผมอยากรู้ คุณจะมาช่วยองค์กรผมยังไง นี่แหละคือทัศนคติ เพราะถ้าเรารับคนที่มีทัศนคติที่เขาคิดถึงแต่ตัวเองแต่ไม่คิดถึงองค์กร <laughs> ไม่ได้คิดจะช่วย องค์กรเนี่ย ต่อไปเมื่อเขาเข้ามาทำงานแล้วก็คุณคิดว่าเขาจะทำงานเพื่อแสวงหาในสิ่งที่เขาอยากได้ เพื่อตอบสนองความต้องการส่วนตัวเขาหรือมาทำงานเพื่อทุ่มเทให้กับองค์กร ใช่ไหมครับถ้าเกิดมีองค์กรอื่นที่ดีกว่าแล้วเขาเจอเข้ามา ก็คือให้ความรู้เขาดีกว่าให้ความมั่นคงมากกว่าให้ความก้าวหน้ามากกว่าเขาอาจจะออกไป เพราะใจเขาเนี่ยทัศนคติของเขาเนี่ยมองที่ตัวเองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าตอบอย่างนี้ผมก็ไม่ให้คะแนน <laughs> แต่ถ้าตอบว่าคุณจะมาทำอะไรให้ผมได้บ้างเนี่ย จากความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่เนี่ยคุณทำอะไรได้บ้างคุณจะมาช่วยผมยังไงเนี่ย ผมจะให้คะแนนถ้าตอบแนวนี้นะครับ คราวนี้สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยก็เพื่อนๆตอนที่ผมเรียนมัธยมปลายนะก่อนจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย ก็มีเพื่อนๆบางคนก็เขาก็อยากไปเป็นหมอเขาบอกเขาอยากเรียนแพทย์อยากเป็นหมอผมก็ถามว่าแล้วทำไมคุณถึงอยากเป็นหมอ ทำไมคุณถึงอยากเรียนแพทย์เขาบอกอุ้ยแพทย์เนี่ยมันรวยเร็วดี ไม่ตกงาน แพทย์นี่ไม่มีคำว่าตกงานนะ จบมาเท่าไหร่ก็มีงานทำแล้วมันก็รวยเร็วดีหารายได้เยอะ อันนี้ก็เป็นทัศนคติเหมือนกันเป็น attitude ที่เขามองอาชีพ แพทย์เนี่ยว่าเป็นอาชีพที่ทำเงินสร้างรายได้แล้วก็มีเกียรติด้วยใช่ไหมใครๆก็เรียกคุณหมอคุณหมอใช่ไหม คุณคิดว่าถ้าเขาจบมาโดยเขามีทัศนคติแบบนี้เขาจะเป็นแพทย์ที่ดีได้ไหม เพราะพระราชบิดาของในหลวงรัชกาลที่9ทรงตรัสว่า ฉันไม่อยากให้เธอเป็นหมออย่างเดียวแต่ฉันอยากให้เธอเป็นคนด้วยใช่ไหมเป็นมนุษย์ด้วย ประโยชน์ของ ผู้อื่น ต้องมาก่อนประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองใช่ไหม ประโยชน์ของผู้อื่นมาก่อนประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองอันนี้เกี่ยวกับทัศนคติเลยนะ ก็คือจงทำงานเพื่อช่วยเหลือคนไข้ช่วยเหลือผู้ป่วยให้ความสำคัญกับประโยชน์ของคนไข้ก่อนประโยชน์ส่วนตัวของเราเองที่เป็นหมอ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ให้ทัศนคติ attitude หรือมุมมอง ในเชิงบวกใช่ไหมว่าอาชีพนี้ มีไว้เพื่ออะไรใช่ไหม คราวนี้คนเราเนี่ยเวลา เข้ามาทำงานในองค์กรหรือการดำเนินชีวิตเนี่ยทิศทางที่เราจะเดินไปเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติของเราที่มีต่อเรื่องนั้นคือทัศนคติมีหลายประเภทนะครับเช่นทัศนคติต่ออาชีพที่เราทำนะครับ แล้วก็ทัศนคติต่อ หน่วยงานต่อองค์กรที่เราทำงานด้วย ทัศนคติต่อเพื่อนร่วมงานต่อผู้บังคับบัญชาทัศนคติต่อลูกน้อง มันบ่งบอกหรือมันบอกให้เรารู้ว่าคนคนนี้ คิดในเชิงลบหรือในเชิงบวก ถ้าเกิด มีใครก็ตามเนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยเข้ามาทำงานที่เนี่ยเพราะว่า มันก็ดีกว่าว่างงานน่ะความจริงฉันก็ไม่เคยอยากเข้ามาหรอก แต่เพื่อนเขาแนะนำให้มาสมัครเขาบอกว่าที่เนี่ยดี ฉันก็เลยมาแต่ฉันว่าเงินเดือนมันน้อยไปหน่อยนะสวัสดิการก็ไม่ค่อยดีอ่ะแต่ฉันก็ต้องทนทนทำไปก่อนนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าดีกว่าไม่มีงานทำอย่างนี้บอกทัศนคตินะ หรือบางคนก็บอกว่าโอ้ ทำงานที่นี่มาตั้งนานแล้วทำไมไม่ได้เลื่อนตำแหน่งสักทีนี่ 4-5 ปีแล้วเนี่ย นะทำไมไม่ได้เลื่อนตำแหน่งทำไมเพื่อนบางคนก็ได้เลื่อนตำแหน่งกันไปแล้วแต่ฉันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย ไอ้นี่บอกทัศนคตินะบอกแต่เป็นทัศนคติเชิงลบ คือเขาไม่ได้ดูว่าทำไมเขาทำงานยังไงเขาถึงตัวเองถึงยังไม่ได้เลื่อนตำแหน่งแต่เพื่อนๆคนอื่นก็ได้เลื่อนตำแหน่งกันไปหมดแล้ว เขาไม่ได้ดูที่ตัวเขาแต่เขาไปมองอะไรไปว่าองค์กรไปมองที่คนอื่นที่ดีกว่าแต่ไม่พัฒนาตัวเองไม่พิจารณาว่าตัวเองทำไมเขาถึงไม่เลื่อนตำแหน่งให้สักทีอย่างเงี้ย อันนี้มันก็บ่งบอกถึงทัศนคติแล้วพวกเราคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับผลงานไหมเกี่ยวข้องกับการทำงานไหมมันเกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้คนทำงานอย่างทุ่มเทมีประสิทธิภาพหรือรักงานรักองค์กรเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับการสร้างทัศนคติเชิงบวก ให้เขามี นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่คนเข้ามาทำงานในองค์กรการปฐมนิเทศหรือ orientation เนี่ยมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะสร้างทัศนคติเชิงบวกก็บอกว่าองค์กรเรามีประวัติความเป็นมายังไงก่อตั้งมากี่ปีแล้วเราทำอะไรบ้าง เราประสบความสำเร็จมาแล้วในเรื่องอะไรบ้างในอดีต วิสัยทัศน์ขององค์กรเป็นไงนะ อันนี้มันก็เป็นวิธีหนึ่งนะ แต่คราวนี้ หัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชาเนี่ย ที่ดูแลลูกน้องคนนั้นพนักงานคนนั้นที่เข้ามาก็ต้องสร้างทัศนคติเชิงบวกตั้งแต่ก็มีการเรียกมาคุย นะเรียกมาแนะนำงาน นะมาบอกว่างานคุณหน้าที่ความรับผิดชอบมีอะไรบ้างนะ แต่ละงานมันสำคัญยังไง เพราะฉะนั้นไอ้ตำแหน่งคุณเนี่ย มีไว้เพื่ออะไรสำคัญยังไงแต่คราวนี้ในความเป็นจริงเนี่ย หัวหน้างานส่วนใหญ่เวลาคนก็มาทำงานใหม่ๆเนี่ย ก็ทำไมก็จะบอกว่าคุณต้องทำอะไรบ้างเลยแต่ไม่ได้บอกว่าตำแหน่งเนี้ยสำคัญยังไงมีไว้เพื่ออะไร เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่เป็นการสร้างทัศนคติเชิงบวก พอบอกว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4 5จนถึงข้อ10เนี่ยนะ เขาอาจจะรู้สึกท้อโอ้โหทำไมงานมันเยอะจังวะตำแหน่งนี้ฉันต้องทำอะไรตั้งหลายอย่าง แต่ไม่ได้บอกว่าสำคัญยังไง นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเริ่มต้นจากว่า why ทำไม ตำแหน่งนี้มีไว้ทำไม ทำไมต้องมีตำแหน่งนี้ นะเพราะฉะนั้นเพื่อให้เขารู้ ว่าบทบาทหรือความสำคัญ ของตำแหน่งนี้ที่เขาทำงานอยู่เนี่ยมันสำคัญอย่างไร อันนี้เป็นวิธีการสร้างทัศนคติเชิงบวกถ้าไม่มีตำแหน่งนี้แล้วมันจะเสียหายยังไงมันจะมีผลเสียอะไรตามมาบ้าง มันต้องสร้างทัศนคติเชิงบวกจากการพูดตรงนี้ก่อน ว่าตำแหน่งที่เขาทำงานที่เขาทำแต่ละงานเนี่ยมันสำคัญยังไง เวลาที่หัวหน้างานจะมอบหมายงานให้กับลูกน้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าสั่งแต่ว่าคุณต้องทำเรื่องนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้1 2 3แต่คุณต้องบอกเขาด้วยว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ ที่ผมให้คุณทำอย่างนี้เพราะมันสำคัญยังไง ทำแล้วมันจะมีผลดียังไง ถ้าทำผิดพลาดจะมีผลเสียอะไรตามมาอันนี้เราต้องบอกด้วยอันนี้คือ attitude นะ คือถ้าเราสร้างอธิบายให้เขาเห็นถึงว่าความสำคัญของงานที่เขาทำเนี่ยว่ามันมีความสำคัญยังไงและตัวเขาสำคัญยังไง เขาจะรู้สึกว่า เขาเป็นบุคคลที่สำคัญเขากำลังทำงานสำคัญ เขาต้องทุ่มเทหรือทำอย่างสุดความสามารถ เพราะเราสร้างความเข้าใจเราให้เขา มี perception เชิงบวก ต่องานที่เรามอบหมาย นะ แล้วหัวหน้างานจะคอยดูแลสนับสนุนเขายังไงบ้าง เขาก็จะรู้สึกว่าโอ้โหหัวหน้างานห่วงใยฉันเว้ยหัวหน้างานให้ความสำคัญ บอกว่ามีอะไรก็เข้าไปถามได้จะให้ support ในเรื่องอะไรก็ให้บอกยินดีสนับสนุนเต็มที่อย่างเงี้ยเขาก็จะเกิดทัศนคติในเชิงบวก แล้วเขาก็จะทุ่มเททำงานนะ คราวนี้ในองค์กรไทยๆเนี่ยมันก็มีข้อเสีย ตรงที่ว่าอะไร ตรงที่ว่าเรามอบแต่งาน ให้กับลูกน้องให้กับพนักงาน แต่เราไม่เคยสร้างทัศนคติเชิงบวกที่มีต่องานนั้นให้กับลูกน้องให้กับพนักงาน เราไม่ได้อธิบาย ว่าตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ยสำคัญยังไงงานแต่ละงานที่เรามอบหมายให้เขาทำเนี่ยมันสำคัญยังไง ทำแล้วมันจะเป็นผลดียังไงต่อตัวเขาและต่อองค์กร ใช่ไหมแล้วเป็นผลดียังไงต่อลูกค้าหรือต่อหน่วยงาน เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันจะต้อง อธิบายด้วย การที่คนเราจะมีทัศนคติเชิงบวกหรือเชิงลบเนี่ยมันอยู่ที่การรับรู้ ถ้าเราให้เขารับรู้ในเชิงบวกในสิ่งที่ถูกต้องนะ และเป็นข้อมูลที่เป็นจริงนะไม่ใช่ไปโกหกไปเสแสร้งนะ เราต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นจริงให้เขารับรู้ถึงข้อดี ขององค์กร ข้อดีของตัวคุณที่เป็นผู้บังคับบัญชา งานที่เขากำลังทำอยู่ และเขารับรู้ไปเรื่อยๆนะเป็นระยะเวลาหนึ่งมันจะสะสมแล้วมันจะเกิดเป็นทัศนคติได้ แต่ถ้าเขา ไม่รับรู้สิ่งที่ดีๆ ที่เขามีอยู่ หรือที่องค์กรให้เขาเนี่ย มันก็จะเกิดทัศนคติเชิงลบเพราะว่าเขาอาจจะมองว่าไม่เห็นมีอะไรดีเลย ทำงานที่นี่ไม่เห็นมีอะไรดีสักอย่างใช่ไหม ไอ้โน่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีเขาก็บ่นอยู่อย่างเงี้ย เขามองไม่เห็นข้อดี ในองค์กรที่ทำงานอยู่ อันนี้เขาก็ไม่เกิดความจงรักภักดีไม่รักองค์กรแล้วก็ไม่รักงานที่เขาทำเขาก็ทำแบบให้พออยู่ได้ผ่านไปวันๆนึงแต่เขาไม่เคยคิดที่จะพัฒนาปรับปรุงงานที่เขาทำให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้น หน้าที่ ของผู้บังคับบัญชาทุกระดับไม่ว่าจะเป็นระดับต้นระดับกลางระดับสูง ต้องสร้างทัศนคติเชิงบวกให้แก่พนักงาน นะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการกระทำมีคำพูดอะไรต่างๆที่จะให้พนักงานรับรู้สะสมไว้ในใจในความคิดในสิ่งที่ดีๆ นะเพราะฉะนั้นถ้าหัวหน้างานเป็นตัวอย่างไม่ดีเสียเองเช่นหัวหน้างานบ่นเสียเองว่าทำงานที่นี่ต้องอดทนนะ ก็รู้อยู่นะเจ้านายขี้เหนียวอะนะขี้เหนียวมากเลย นะจะขออะไรไปก็โดนตัดไปซะเยอะแล้วโดนตัดไปซะกว่าครึ่งแล้ว นะเจ้านายที่เนี่ยขี้เหนียวแล้วเจ้าอารมณ์นะโอ้โหผมเนี่ยก็อดทนมานานมากแล้วแต่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันก็ต้องอยู่ต่อไปอะนะ เพราะมันไม่รู้จะไปทำงานที่ไหนอายุมันก็เยอะแล้วถ้าบ่นอย่างนี้กับลูกน้องบ่อยๆนะ คุณคิดว่าลูกน้องจะมีทัศนคติเชิงลบหรือเชิงบวกกับองค์กรกับงาน นะแต่ถ้าหัวหน้างานเนี่ย เป็นตัวอย่างที่ดีในการสร้างทัศนคติเชิงบวกหัวหน้างานก็ต้องนำหรือพูดในสิ่งที่ดีๆกระทำในสิ่งที่ดีๆนะเช่นโอ้องค์กรนี้แม้ว่าจะเป็นองค์กรเล็กนะหรือเป็นองค์กรขนาดกลางไม่ใช่องค์กรขนาดใหญ่นะแต่พวกเรารู้ไหมว่า องค์กรเนี่ยมีความมั่นคง แล้วก็รักพนักงานผมยังไม่เห็นผู้บริหารปลดพนักงานคนไหนออกเลยทั้งที่รายได้หรือว่า ค่าครองชีพ หรือว่า กำไรมันลดลง ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะ มีโรคระบาดเข้ามาอีกใช่ไหมยอดขายก็ตก แต่เขาไม่ปลดคนเขายังรักษาคนเอาไว้ ใช่ไหม ก็อันนี้เป็นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ น่ายินดีนะน่าดีใจที่เราได้ทำงานในองค์กรแบบนี้ ถ้าหัวหน้างานพูดแบบนี้นะ มันก็เป็นการสร้างทัศนคติเชิงบวก ให้กับพนักงาน คนที่จะสร้างทัศนคติไม่ว่าจะเป็นเชิงลบหรือเชิงบวกให้กับพนักงานส่วนใหญ่ในองค์กรเนี่ยมาจากหัวหน้างานทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นระดับต้นระดับกลางหรือระดับสูงอ่ะ ใช่ไหม แล้วลองไปก็มาจากพนักงานด้วยกันเองเพื่อนพนักงานด้วยกันเองเนี่ยก็สร้างทัศนคติ เชิงลบหรือเชิงบวกได้ เพราะฉะนั้น เราอยากให้ทุกๆท่านช่วยกันสร้างทัศนคติเชิงบวก ให้กับพนักงาน เพราะทัศนคติเชิงบวกเนี่ยมันจะทำให้มองโลก แล้วมีความหวังมีขวัญกำลังใจอ่ะ แล้วก็ทุ่มเทให้กับงานเพราะเห็นความสำคัญว่างานที่เราทำสำคัญยังไงตัวเราสำคัญยังไง แผนกเราหน่วยงานเราสำคัญยังไงองค์กรเราสำคัญยังไงต่อสังคม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะทำสิ่งที่ดี เขาก็เมื่อเขาเข้าใจแล้วเขารับรู้ในสิ่งที่ดีเขาสะสมเอาไว้แล้วเขาก็เกิดทัศนคติเชิงบวกและเขาก็จะมีแนวทางการทำงาน ไปถูกทาง นะทำให้องค์กรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมีผลกำไรเพิ่มขึ้นด้วยความทุ่มเทความรู้ความสามารถที่เขามีอยู่ ให้แก่งานอย่างเต็มที่ให้แก่องค์กรให้แก่หน่วยงานอย่างเต็มที่นะครับ ผมอยากให้ พนักงาน คนไทยในทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นเอกชน ราชการหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ย มีพนักงานที่มีทัศนคติเชิงบวก แล้วก็ทำงานอย่างมีความสุข ด้วยความรักงานด้วยความรักหัวหน้างานรักหน่วยงานและรักองค์กรและรักสังคมไทยนะครับ หวังว่าเนื้อหาที่ได้พูดไปแล้วในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์อยู่บ้าง แก่ผู้ฟังทุกๆท่านขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับฟังด้วยดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ